ขับรถผ่านค่ะโอ้ยงานพร้อม เดี๋ยวจะต้องออกมาบันทึกภาพนะคะ งานอลังการจริงๆ ขับรถผ่าน <laughs> สวยจัดได้สวยมาก <laughs> ขออนุญาตขับรถผ่าน <laughs> ตรงนี้เป็นของหน่วยงานเกษตรบัวเชดค่ะสวยงามค่ะ ตรงนี้หน่วยงานบัวเชดวิทยา นะคะบัวเชดวิทยา สวยงาม ตรงนี้อบต.บัวเชดอบต.บัวเชดค่ะสวยงาม ค่ะ อบต.จรัสฮักนะจรัส ตรงนี้หน่วยงานอะไรเนาะสวัสดีปีใหม่ยังไม่มีหน่วยงานน่าจะมาติดวันนี้ค่ะ ตรงนี้อบต.สะเดาอบต.สะเดาค่ะจุดเช็คอินอบต.สะเดา ตรงนี้สลันนะสำเภาลูน จุดนี้ สวยงามค่ะต้องจอดสักหน่อย ค่ะอันนี้จุดนี้ก็สวยงาม ค่ะ นี่ค่ะ ฮักนะจรัส ที่นี่สถานีอบต.บัวเชด